สวัสดีครับ เคยรู้สึกกันไหมครับว่า ชีวิตเราเนี่ยบางวันก็มีคนชม บางทีก็มีคนว่า จนบางทีจิตใจเรามันก็แกว่งไปแกว่งมา เอาแน่เอานอนไม่ได้เลย วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวสุดคลาสสิก จากมหาโลมหังสชาดกครับ เป็นเรื่องที่จะพาเราไปรู้จักกับบัณฑิตท่านหนึ่งที่มีจิตใจนิ่งสงบเหมือนกับภูเขาเลยล่ะครับ แม้ว่าจะต้องเจอกับพายุคำสรรเสริญแล้วก็คำนินทาพัดเข้ามาแบบพร้อมๆกันเลย ลองจินตนาการภาพตามกันดูนะครับ สมมุติว่ามีคนกลุ่มหนึ่งกำลังชื่นชมยกย่องเราแบบสุดๆเลย แต่อีกกลุ่มหนึ่งในเวลาเดียวกันเป๊ะๆกลับกำลังตะโกนด่าทอเหยียดหยามเราซะจนแทบจมดิน โอ้โห ถ้าเจอแบบนี้ใจเราจะรู้สึกยังไงกันครับ มันจะเอนไปทางไหนกันแน่ คำถามนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญที่เราจะไปหาคำตอบด้วยกันในเรื่องนี้ เอาละครับ เรามาทำความรู้จักกับตัวเอกของเรื่องนี้กันดีกว่า ท่านคือ มหาโลมหังสบัณฑิต บุรุษผู้ที่เกิดมาบนกองเงินกองทองแท้ๆเลยนะครับ แต่กลับเลือกที่จะเดินในเส้นทางที่สวนกระแสแบบสุดขั้วเลยล่ะครับ เรามาดูกันว่าการตัดสินใจครั้งสำคัญของท่าน จะนำไปสู่บททดสอบจิตใจที่น่าทึ่งขนาดไหน คือท่านเกิดมาในตระกูลที่เรียกว่ารวยมากๆ รวยแบบมหาศาลเลยนะครับ แล้วก็มีความรู้ความสามารถระดับปรมาจารย์เลย แต่แทนที่จะเสพสุขอยู่บนความสบาย ท่านกลับมองทะลุเปลือกนอกไปเห็นความจริงที่ว่า เอ๊ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนเลย แล้วการตระหนักรู้ข้อนี้ล่ะครับ ที่เป็นเหมือนจุดเริ่มต้น ที่ทำให้ท่านออกเดินทางครั้งสำคัญที่สุดในชีวิต และนี่คือสิ่งที่น่าทึ่งมากๆเลยครับ คือท่านไม่ได้กำลังหนีปัญหานะครับ แต่กำลังเดินเข้าหาความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดเลยก็ว่าได้ ท่านสละทุกอย่างทิ้งไป ไม่ใช่เพราะว่าถูกใครบังคับนะครับ แต่เพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น นั่นก็คือการฝึกฝนจิตใจให้แข็งแกร่งถึงขีดสุด โดยตั้งใจเลยว่าจะไม่ยอมให้ลาภยศสรรเสริญอะไรก็ตาม มาทำให้ท่านไขว้เขวได้เด็ดขาด และเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายนั้นนะครับ ท่านเลือกสถานที่ปฏิบัติธรรมที่โอ้โห เรียกว่าสุดขั้วมากๆเลยครับ นั่นก็คือป่าช้า สถานที่ที่คนทั่วไปแค่ได้ยินชื่อก็กลัวแล้ว แต่สำหรับท่านมันคือสนามฝึกจิตใจชั้นยอดเลยครับ ถึงขนาดที่ว่าท่านใช้กองกระดูกเนี่ยตั้งหมอนหนุนนอนเลยทีเดียว แล้วทีนี้ในทุกๆวันที่ป่าช้าเนี่ยนะครับ ท่านต้องเจอกับบททดสอบที่มันแบบคนละขั้วกันเลย มาจากคนสองกลุ่มที่ต่างกันราวกับฟ้ากับเหวเลยครับ กลุ่มหนึ่งมาเพื่อทำร้าย เพื่อหยามเหยียด ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งกลับมาเพื่อเทิดทูนบูชา นับเป็นบททดสอบจิตใจที่หนักหน่วงจริง ๆ ครับ ลองนึกภาพตามนะคะว่าเอ๊ะกลุ่มวัยรุ่นคะนองกลุ่มเนี้ยไม่ได้แค่พูดจาไม่ดีนะ แต่คือทำทุกอย่างเลยครับ ตั้งแต่ถ่มน้ำลายรด ไปจนถึงแสดงท่าทีหยาบคายสารพัดเพื่อยั่วยุแล้วก็สร้างความเจ็บปวดให้ท่านแบบไม่หยุดหย่อนเลยครับในแต่ละวัน แต่ในทางกลับกันเป๊ะๆเลยนะครับ ก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่มองเห็นคุณธรรมในตัวท่าน พวกเขาก็จะนำของหอม ดอกไม้ แล้วก็อาหารชั้นเลิศต่างๆ มาสักการะบูชา ประหนึ่งว่าท่านเป็นบุคคลสำคัญอย่างนั้นเลย เนี่ยแหละครับ คือคำสรรเสริญที่ถาโถมเข้ามา พร้อมๆกับคำด่าทอในเวลาเดียวกัน มาถึงตรงนี้คำถามสำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละครับ เมื่อต้องเจอกับพายุอารมณ์สองขั้วแบบนี้ ทุกวี่ทุกวัน ท่านตอบสนองอย่างไร ท่านจะโกรธแค้นคนที่มาทำร้าย หรือจะว่าปลาปลื้มดีใจกับคนที่มายกย่อง เอาล่ะครับ เรามาดูกัน และคำตอบก็คือ ท่านไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ใช่แล้วครับ ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่โกรธ ไม่ยินดี จิตใจนิ่งสงบอย่างสมบูรณ์ และเบื้องหลังความนิ่งอันน่าทึ่งนั้น ก็คือพลังของสิ่งที่เรียกว่า อุเบกขานั่นเองครับ นี่คือคำยืนยันจากตัวท่านเองโดยตรงเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าจิตใจของท่านเนี่ย มันไม่เอ็นเอียงไปทางไหนเลย ไม่ว่าจะความรักหรือความชัง ท่านวางใจเป็นกลางมองทุกคนอย่างเท่าเทียมกันอย่างแท้จริงเลยครับ ดังนั้นอุเบกขาที่ท่านกำลังบำเพ็ญเนี่ย มันไม่ใช่ความเฉยเมยแบบ ไม่สนใจโลกนะครับ แต่มันคือการวางใจให้ถูกที่ หรือการวางใจให้เป็นกลางนั่นเองครับ เหมือนกับเราเป็นผู้ชมละครที่มองเห็นทุกฉากตามเป็นจริง โดยไม่ปล่อยให้อารมณ์รักหรือว่าชังนักแสดงคนไหนมาครอบงำเราได้ นี่แหละครับ คือบารมีขั้นสูงสุดที่ท่านกำลังฝึกฝนให้สมบูรณ์ ในคัมภีร์เนี้เขาใช้คำเปรียบเทียบที่แบบสวยงามแล้วก็เห็นภาพชัดมากๆเลยครับคำว่าตุลาภูโต ซึ่งหมายถึงการเป็นเหมือนตาชั่งที่ตั้งตรง ไม่เอ็นไปข้างใดข้างหนึ่ง ไม่ว่าตุ้มน้ำหนักที่เอามาวางจะเป็นทองคำหรือจะเป็นแค่ก้อนหิน จิตใจที่ฝึกมาดีแล้ว ก็จะยังคงเที่ยงตรงอยู่อย่างนั้นเลยครับ เรื่องราวของท่านอาจจะฟังดูแบบ โห สุดโต่งจังเลย แต่เชื่อไหมครับว่า บทเรียนนี้เนี่ยมันใกล้ตัวเรากว่าที่คิดเยอะเลย เราจะนำพลังแห่งความสงบนิ่งแบบนี้ มาปรับใช้กับชีวิตที่วุ่นวายในยุคปัจจุบันของเราได้ยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ แม้ว่าเราอาจจะไม่ต้องไปนั่งในป่าช้า แต่เชื่อเถอะครับว่าทุกคนเนี่ยต้องเจอกับสิ่งที่เรียกว่าโลกธรรมแปดกันอยู่ทุกวันอยู่แล้ว มันคือสภาวะ แปด อย่างที่มาเป็นคู่ๆกันครับ คือมีลาภก็ต้องมีเสื่อมลาภ มียศก็ต้องมีเสื่อมยศ มีคนสรรเสริญก็ต้องมีคนนินทา และมีสุขก็ต้องมีทุกข์ นี่แหละครับ คือบททดสอบจิตใจเวอร์ชั่นปัจจุบันที่เราทุกคนต้องเจอ และนี่แหละครับ คือบทสรุปที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้เลย เรื่องราวของมหาโลมหังสบัณฑิต สอนให้เรารู้ว่า เราไม่สามารถไปควบคุมคำพูด หรือการกระทำของคนอื่นได้หรอกครับ แต่สิ่งเดียวที่เราควบคุมได้จริง ๆ ก็คือจิตใจของเราเอง ความสุขที่แท้จริง มันจึงเกิดจากการวางใจของเราให้เป็นกลาง ไม่หวั่นไหวไปตามแรงกระทบจากภายนอกนั่นเอง จากบทเรียนแห่งความสงบนิ่งนี้นะครับ อยากให้เราลองกลับไปถามใจตัวเองดูนะครับว่า ครั้งต่อไปถ้ามีคนมาชม หรือมาว่าเราเนี่ย เราจะลองวางใจของเราให้เป็นเหมือนตราชั่งที่เที่ยงตรงได้บ้างไหม หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นประโยชน์และให้แง่คิดดีๆนะครับ และสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านได้พบกับความสงบสุขที่แท้จริงในใจของตนเอง สวัสดีครับ